สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาฝากกันนะคะ ก็จะเป็นตัวปากกา Parker นะคะ ตัวนี้เป็นตัวรุ่น วี ไอ พี ของ Parker นะคะ ก็จะเป็นชื่อรุ่นคือ Sonnet 17 นะคะสำหรับตัว Sonnet สิบเจ็ด เนี่ยจะทำออกมานะคะ มีหลากหลายสีนะคะ ในตัวนี้จะเป็นตัวสีออกเรียบๆนะคะ ดูแนวเรียบหรูนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสแตนเลสเงินล้วนนะคะ ด้ามเงินนะคะ อะไหล่เงินนะคะ จุดตรงนี้ ก็ตัวนี้เป็นคอลเลกชันล่าสุดคือ Sonnet สิบเจ็ด นะคะ ตรงนี้จะมีเขียนคำว่าแบรนด์ของเขา Parker นะคะ พอหมุนมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น France นะคะ เราสามารถที่จะ เลือกปากกาตัวนี้นะคะ ไว้ใช้งานเองหรือว่าทำเป็นของขวัญให้คนพิเศษได้นะคะ โดยที่ว่าเวลาที่เราจะทำชื่อนะคะ ให้เป็นหนึ่งเดียวเนี่ย เราสามารถที่จะดีไซน์ได้ว่าจะเอาชื่อนามสกุลหรือว่าเป็นชื่ออ่าแล้วก็ตามด้วยนามสกุลย่อนะคะ หรือว่าเป็นพวกคำ keyword congratulation happy birthday อย่างนี้ก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการเลเซอร์ ส่วนสำหรับตัวลักษณะการเลือกตัวฟอนต์อักษรก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวแหนบของเขาก็จะเป็นสัญลักษณ์ signature ของ Parker จะเป็นตัวลูกศรสามแฉกแบบนี้นะคะ ตัวนี้ body ก็คือตั้งแต่หัวจนถึงแหนบเป็นสีเงินทั้งหมดนะคะ เวลาใช้งานตัวนี้เป็นตัว Ballpoint Pen ก็คือจะเป็นตัวลูกลื่นนะคะ เราจุดเราสังเกตนิดนึงนะคะ บางคนถามว่าเปลี่ยนหมึกเปลี่ยนแบบใดยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าปากกานะคะ ทุกตัวทุกด้ามนะคะ พยายามสังเกตหารอยข้อต่อนะคะ อย่างตัวนี้รอยข้อต่ออยู่ตรงนี้นะคะ เวลาที่เราหมุนรอยข้อต่อเนี่ย เราก็จะเห็นตัวหมึกนะคะอ่า ตัวนี้ก็จะมีหมึกด้านในมาให้แล้ว เวลาที่หมึกหมดนะคะ เราก็สามารถที่จะ ถอดเปลี่ยนตรงนี้แล้วก็ซื้อหมึกตัวใหม่นะคะ จะเป็นน้ำเงินดำแล้วก็หรือว่าหมึกเจลขนาดหัวเนี่ย อย่างบางคนบอกว่าอยากจะเลือกปากกาอยากได้หัว ศูนย์จุดห้า นะคะ มีรุ่นไหนบ้างอย่างเงี้ยค่ะ คือแจ้งให้ทราบนะคะ ตัวปากกาเนี่ย เวลาตัว body กับตัวหมึกมันแยกจากกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว body นะคะ ลักษณะของตัวหัวที่หมึกออกมาเนี่ย มันจะมีรูตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็นหมึกทั้ง หนึ่งจุดศูนย์ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด เราสามารถที่จะเลือกจากตัวน้ำหมึกได้ เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าอยากได้ปากกาที่เป็นหมึก ศูนย์จุดห้า เราเลือกปากการุ่นที่เราชอบได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องหมึกเนี่ยเราก็หาซื้อเพิ่ม อย่างตัวนี้เขาให้มาเป็น M medium นะคะ เราสามารถที่จะซื้อเป็นไฟล์ ศูนย์จุดห้า ใส่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นปากกา ศูนย์จุดห้า แล้ว เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าเอ๊ะอยากได้ปากกา ศูนย์จุดห้า จริงๆแล้วตัว body ปากกาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ไม่ได้ระบุหัวไส้ปากกานะคะ ไส้ปากกาก็คืออยู่ที่ refill ตรงนี้อ่าเพราะฉะนั้นก็ทราบกันแล้ว บางคนบอกว่าชอบรุ่นนี้จังเลย แต่ทำไมไม่มี ศูนย์จุดห้า เราก็แค่เปลี่ยนเอาหมึก ศูนย์จุดห้า ใส่เข้าไปเท่านั้นเองนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Parker Jotter เอ่อ Parker Sonnet นะคะ สิบเจ็ด Stainless CT นะคะ ก็แพ็กเกจกล่องณปัจจุบันนะคะ จะมาเป็นกล่องสีโทนนี้นะคะอ่าสวยงามนะคะ ลักษณะของ body กล่อง สำหรับเรื่องถุงนะคะ ก็จะมีเป็น optional นะคะ อย่างบางทีมาเป็นตัวถุงตัวนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวโทนสีนี้ ซึ่งตรงนี้นะคะจะไม่ได้มีมาให้ในชุดนะคะ ถ้าเกิดอยากได้ก็เป็น option เพิ่มสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ